รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการพลังงานวันนี้และดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะเป็นประจำค่ะทุกวันอาทิตย์นะคะเจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะและในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าในแวดวงพลังงานนะคะมีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายเรื่องทีเดียวค่ะไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ช่วงนี้กระแสของรถ อี วี กำลังมาแรง จนทำให้ใครๆหลายคนสงสัยว่ารถ อี วี คืออะไร วันนี้มาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ รถ อี วี หรือ Electric Vehicle เป็นรถยนต์ที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแทนการใช้เครื่องยนต์ ซึ่งจะใช้พลังงานไฟฟ้าแทนการใช้น้ำมัน ระบบรถไฟฟ้าก็จะเก็บพลังงานเอาไว้ในแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จได้ และใช้พลังงานจากแบตเตอรี่มาจ่ายให้มอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อขับเคลื่อนรถนั่นเองค่ะ หลายๆคนคงจะสงสัยต่อนะคะว่าหากพลังงานในแบตเตอรี่หมด เราจะชาร์จไฟอย่างไร เครื่องอัดประจุไฟฟ้าหรือ อี วี Charger ก็คืออุปกรณ์เติมพลังงานไฟฟ้าให้กับแบตเตอรี่รถยนต์ สถานีอัดประจุไฟฟ้าหรือ อี วี Charging Station คือสถานที่ที่มีการติดตั้งเครื่องอัดประจุไฟฟ้าเพื่อให้บริการ ซึ่งคล้ายกับสถานีบริการน้ำมัน แต่เปลี่ยนจากการเติมน้ำมันเป็นการอัดประจุไฟฟ้าแทน แล้วก็มีให้บริการที่นอกสถานีได้แก่ ห้างสรรพสินค้า สถานที่ทำงานเป็นต้นค่ะ การชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแบ่งออกเป็นสองวิธีคือ หนึ่ง Normal Charge การชาร์จแบบปกติ ชาร์จด้วยไฟฟ้ากระแสสลับ เอ ซี โดยผ่าน On-board Charger ที่ติดตั้งในรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งจะทำหน้าที่แปลงไฟจาก เอ ซี ให้เป็น ดี ซี ก่อนเข้าสู่แบตเตอรี่รถยนต์ โดยพิกัดของ On-board Charger จะมีผลต่อระยะเวลาในการชาร์จไฟของแบตเตอรี่ ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าแต่ละคันก็จะมีขนาดที่แตกต่างกัน สำหรับ Normal Charge จะเหมาะกับที่พักอาศัย หรือสถานที่ที่มีเวลาในการทำกิจกรรมรอระหว่างชาร์จ สอง Quick Charge จะเป็นการชาร์จตาม อี วี Charging Station หรือสถานีชาร์จรถไฟฟ้า โดยเครื่องอัดประจุจะทำหน้าที่แปลงไฟ เอ ซี ไปเป็น ดี ซี ที่มีแรงดันไฟฟ้าสูงขึ้น แล้วก็จ่ายไฟเข้าไปยังแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าโดยตรง ไม่ผ่าน On-board Charger เหมือนกับ Normal Charge ซึ่งก็จะทำให้การชาร์จแบบ ดี ซี จะใช้ระยะเวลาที่ใช้ในการชาร์จน้อยลงนั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะว่ารถยนต์ไฟฟ้าเป็นพลังงานสะอาดสามารถช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ในหลายประเทศทั่วโลกได้ให้ความสำคัญกับมาตรการนโยบาย เรื่องการใช้พลังงานเชื้อเพลิง และพลังงานสะอาด ในขณะเดียวกันแบตเตอรี่ไฟฟ้าไม่สามารถเก็บพลังงานได้ทีละมากๆ ทำให้ยังไม่สามารถวิ่งในระยะทางไกลได้เท่ากับรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน ดังนั้นการจัดตั้ง อี วี Charging Station ไว้ในหลายจุดตามท้องถนน จึงสำคัญอย่างยิ่งในการผลักดันให้ผู้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้น ครั้งต่อไปนะคะเราก็จะพาไปชมสถานีชาร์จรถไฟฟ้าในประเทศไทยว่ามีที่ไหนกันบ้าง โปรดติดตามสัปดาห์หน้าค่ะ
ท่านผู้ชมครับไปต่อกันด้วยเรื่องราวของแวดวงพลังงานจากกลุ่มปตท.กันค่ะ
ปตท.จับมือ OR พัฒนาธุรกิจให้บริการสถานีอัดประจุสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าในสถานีบริการ เอ็น จี วี พร้อมเปิดให้บริการภายในปีนี้ เพื่อสนับสนุนพลังงานทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้กับผู้ใช้บริการและประชาชน คุณจิราพรขาวสวัสดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR พร้อมด้วยคุณวุฒิกรสติถิต รองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจก๊าซธรรมชาติ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือปตท.ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงให้ความร่วมมือ พัฒนาธุรกิจให้บริการสถานีอัดประจุสำหรับยานยนต์ไฟฟ้า หรือ อี วี Charging Station ในสถานีบริการก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์ เอ็น จี วี โดยมีคุณบุญมาพลธนกรกุล รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ ธุรกิจค้าปลีกน้ำมัน OR และคุณณรงค์ชัยปัญญาไพโรจน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์ปตท.ร่วมลงนามค่ะ ความร่วมมือดังกล่าวเป็นการพัฒนาธุรกิจการให้บริการสถานีอัดประจุสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าสาธารณะ Public อี วี Charging Station เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการใช้งานยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคต และร่วมกันกำหนดแบบจำลองธุรกิจที่เหมาะสมในการให้บริการเชิงพาณิชย์ ตลอดจนศึกษาความเป็นไปได้ในการขยายการให้บริการ อี วี Charging Station ในสถานีบริการ เอ็น จี วี ในอนาคต โดยจะเปิดให้บริการแห่งแรกที่สถานีบริการ เอ็น จี วี ปตท.สาขากำแพงเพชร สอง เป็นสถานีต้นแบบ ซึ่งคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ในปีนี้ และจะขยายพื้นที่การให้บริการ อี วี Charging Station ภายในสถานีบริการ เอ็น จี วี ทั้งหมด สิบ แห่งทั่วประเทศค่ะ สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
ไปต่อกันด้วยเรื่องราวของแวดวงพลังงานที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันนะคะ
ไปต่อกันด้วยบริษัทของคนไทยที่มีความสามารถในการออกไปซื้อบริษัทต่างชาติได้แล้วในวันนี้ค่ะ จี พี เอส ซี เข้าซื้อโครงการไฟฟ้าพลังงานลมนอกชายฝั่งในไต้หวัน ห้าร้อยเก้าสิบห้า เมกะวัตต์ มูลค่า ห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ โดยเข้าถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนอีก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เมกะวัตต์ บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ จี พี เอส ซี แจ้งว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัท Global Renewable Synergy จำกัดหรือ จี อาร์ เอส ซี ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน หรือ จี พี เอส ซี แกนนำนวัตกรรมธุรกิจไฟฟ้ากลุ่มปตท.ได้ลงนามกับบริษัท Copenhagen Infrastructure Partners หรือ ซี ไอ พี เพื่อเข้าลงทุนในสัดส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่าการลงทุนรวมจนโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ในโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมนอกชายฝั่งในไต้หวัน คุณวรวัฒน์พิทยาศิริประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนเปิดเผยว่าในการถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้บริษัทมีกำลังการผลิตพลังงานหมุนเวียนเพิ่มขึ้นเป็น สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่ เมกะวัตต์ หรือคิดเป็นสัดส่วน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตทั้งหมด หกพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เมกะวัตต์ ซึ่งระยะที่หนึ่งคาดว่าจะสามารถจำหน่ายไฟฟ้าเข้าระบบได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เก้าสิบหก เมกะวัตต์ และระยะที่สองคาดว่าจะจำหน่ายไฟฟ้าเข้าระบบได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เมกะวัตต์ ซึ่งเป็นโครงการที่มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้า พี พี เอ กับบริษัทไต้หวัน Power Company เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี นับเป็นโครงการขนาดใหญ่สามารถจ่ายไฟฟ้าครอบคลุมได้มากกว่า หกแสน ครัวเรือน โดยทั้งโครงการจะดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ในไตรมาสที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การลงทุนดังกล่าวจะต้องดำเนินการยื่นขออนุมัติการลงทุนจากต่างประเทศ และขออนุมัติ Ministry of Economic Affairs ของไต้หวันต่อไป โดยหลังจากการซื้อขายหุ้น ซี ไอ ทู และ ซี ไอ ทรี บริษัทยังคงเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ และเป็นผู้ดำเนินการหลักของโครงการ ซี เอฟ เอ็กซ์ ดี ค่ะ
ท่านผู้ชมคะเรื่องในแวดวงพลังงานยังมีเรื่องราวดีๆอีกนะคะไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สนพ.เผยราคาน้ำมันดิบยังคงผันผวน หลังกลุ่ม โอเปก พลัส ขัดแย้งนโยบายการผลิต คุณวัฒนพงษ์คุโรวาทผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน สนพ.คาดการราคาน้ำมันดิบว่า ราคาน้ำมันดิบยังคงผันผวน หลังตลาดกังวล เรื่องความขัดแย้งในการประชุมกลุ่ม โอเปก พลัส เกี่ยวกับนโยบายการผลิตเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปค่ะ ซึ่งหากไม่มีการปรับเพิ่มการผลิตใดๆจากกลุ่ม โอเปก พลัส จะทำให้ตลาดน้ำมันดิบโลกเผชิญภาวะอุปทานตึงตัวในไตรมาส สาม และ สี่ ได้ ในทางตรงกันข้าม ตลาดยังคงกังวลว่าหากไม่มีข้อสรุปอาจเกิดสงครามราคาขึ้นได้ค่ะ ภาพรวมสถานการณ์ราคาน้ำมันโลกวันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาน้ำมันดิบดูไบและเวสต์เท็กซัสเฉลี่ยอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบสามจุดสี่เจ็ด เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล และ เจ็ดสิบสามจุดสองเจ็ด เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล โดยปรับตัวลดลงจากสัปดาห์ที่แล้ว ศูนย์จุดหกแปด ต่อเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ทั้งนี้นักลงทุนยังคงกังวลกับความไม่แน่นอนของนโยบายการผลิตของกลุ่ม โอเปก พลัส หลังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ในการประชุมที่ผ่านมา ขณะที่รัสเซียพยายามที่จะเป็นตัวกลางในการเจรจาเพื่อหาข้อยุติความขัดแย้งระหว่างซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เรื่องการเพิ่มกำลังการผลิตของกลุ่ม โอเปก พลัส นับตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ข้อมูลเพิ่มเติมติดตามอ่านได้ที่เว็บไซต์พลังงานวันนี้ ดอท คอม ค่ะ
เรื่องในแวดวงพลังงานยังไม่หมดนะท่านผู้ชมไปติดตามรับชมกันต่อเลยค่ะ
ข่าวดีจาก พี อี เอ ช่วยเหลือผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ มีมาตรการช่วยเหลือผู้ใช้ไฟฟ้าเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามมติคณะรัฐมนตรีสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กเป็นเวลา สอง เดือน ตั้งแต่ใบแจ้งไฟฟ้าประจำเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ หนึ่ง ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยประเภทที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ถ้าใช้ไฟฟ้าไม่เกิน เก้าสิบ หน่วยให้ใช้ไฟฟ้าฟรี หากใช้ไฟฟ้าเกิน เก้าสิบ หน่วย ให้ใช้ไฟฟ้าฟรี เก้าสิบ หน่วยแรก และตั้งแต่หน่วยที่ เก้าสิบเอ็ด เป็นต้นไป คิดค่าไฟฟ้าตามปกติค่ะ สอง ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยประเภทที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดสอง ได้รับส่วนลดค่าไฟฟ้า โดยใช้หน่วยการไฟฟ้าตามใบแจ้งค่าไฟฟ้าประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเดือนฐานสำหรับการคิดเงิน การใช้ไฟฟ้ารายเดือนน้อยกว่าหรือเท่ากับหน่วยการใช้ไฟฟ้าของเดือนฐาน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้คิดค่าไฟฟ้าตามหน่วยการใช้ไฟฟ้าจริงในเดือนนั้นค่ะ สำหรับการใช้ไฟฟ้ารายเดือนมากกว่าของหน่วยการใช้ไฟฟ้าของเดือนฐาน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าร้อย หน่วย หน่วยที่คิดค่าไฟฟ้าเท่ากับหน่วยเดือนฐานกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากใช้ไฟฟ้ามากกว่า ห้าร้อย หน่วยแต่ไม่เกิน หนึ่งพัน หน่วย หน่วยที่คิดค่าไฟฟ้าเท่ากับหน่วยของเดือนฐาน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห ร้อยหกสิบสี่ บวกด้วยร้อยละห้าสิบ ของหน่วยส่วนที่เกินหน่วยเดือนฐานกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้ามากกว่า หนึ่งพัน หน่วย หน่วยที่คิดค่าไฟฟ้าเท่ากับหน่วยของเดือนฐานกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บวกด้วยร้อยละเจ็ดสิบ ของหน่วยส่วนที่เกินหน่วยเดือนฐานกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สาม ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทกิจการขนาดเล็กประเภทที่สอง ไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ หากใช้ไฟฟ้าไม่เกิน หนึ่งร้อย หน่วย ได้ใช้ไฟฟ้าฟรี กรณีใช้ไฟฟ้าเกิน หนึ่งร้อย หน่วย ให้ใช้ไฟฟ้าฟรี หนึ่งร้อย หน่วยแรก และตั้งแต่หน่วยที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เป็นต้นไป คิดค่าไฟฟ้าตามปกติค่ะ ผู้ใช้ไฟฟ้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานการไฟฟ้าใกล้บ้านหรือ หนึ่งหนึ่งสองเก้า พี อี เอ Contact Center ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสามารถติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
ไปต่อกันด้วยเรื่องของความช่วยเหลือในแวดวงพลังงานกันค่ะ
ไปต่อกันด้วยเรื่องความช่วยเหลือกันนะคะ กฟผ.เสริมศักยภาพบุคลากรทางการแพทย์ เร่งส่งมอบหมวกป้องกันเชื้อ พี เอ พี อาร์ ตามเป้าหมายแรก ห้าร้อย ใบ ให้แก่โรงพยาบาลทั่วประเทศค่ะ และทีมอาสาของกฟผ.ก็ได้ผลิตเพิ่มมาอีก ห้าร้อย ใบ เพื่อทีมแพทย์ปลอดภัย และมีความสะดวกมากยิ่งขึ้น ขณะปฏิบัติหน้าที่ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ ดร.จิราพรสิริคำ รองผู้ว่าการยุทธศาสตร์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.เปิดเผยว่ากระแสข่าวที่บุคลากรทางการแพทย์เป็นลม หมดสติในชุด พี พี อี ขณะปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องเป็นเวลานาน กฟผ.จึงผลิตหมวกป้องกันเชื้อ พี เอ พี อาร์ เร่งส่งมอบให้แก่โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งขณะนี้กฟผ.ผลิตหมวกป้องกันเชื้อ พี เอ พี อาร์ ได้ประมาณ สามร้อย ใบ พร้อมส่งมอบให้แก่โรงพยาบาลแล้วกว่า สามสิบห้า แห่งทั่วประเทศ โดยจะเร่งผลิตและส่งมอบให้ได้ตามเป้า ห้าร้อย ใบ ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ พร้อมทั้งเตรียมจัดหาทุนเพิ่มสำหรับการผลิตหมวกให้ได้อีก ห้าร้อย ใบ เพื่อเสริมศักยภาพให้ทีมแพทย์ใช้เป็นเกราะป้องกันภัยโควิดแทนชุด พี พี อี ซึ่งการผลิตหมวกป้องกันเชื้อ พี เอ พี อาร์ ได้ผลิตภายใต้ฐานการผลิตและทดสอบคุณภาพหลักที่กฟผ.สำนักงานหนองจอก นอกจากนี้ก็ยังได้กระจายการผลิตไปยังเขตเขื่อน โรงไฟฟ้าต่างๆที่มีความสามารถภายใต้การควบคุมมาตรฐานกลางเดียวกัน โดยผลิตในห้องคลีนรูม เพื่อควบคุมความสะอาดตลอดขั้นตอนการผลิต มีการทดสอบให้ได้มาตรฐาน พร้อมบรรจุลงกล่องแยกชิ้นก่อนส่งมอบ จึงมั่นใจได้ว่าหมวกทุกใบสะอาด ปราศจากสิ่งปนเปื้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวหมวกมีน้ำหนักเบาใช้งานได้คล่องตัว รวมทั้งประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ที่ใช้งานต่อเนื่องสูงสุดได้ถึง แปด ชั่วโมงค่ะ ทั้งนี้โดยการผลิตหมวกป้องกันเชื้อ พี เอ พี อาร์ นี้เกิดจากการรวมน้ำใจของคนไทย ร่วมกับกฟผ.ระดมทุนผ่านแพลตฟอร์มเทใจ จนได้เงินทุนครบสำหรับการผลิตหมวกตามเป้าหมายภายในเวลาอันรวดเร็ว กฟผ.ยืนยันและก็พร้อมนะคะ ที่จะช่วยประคับประคองให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ
ท่านผู้ชมคะเรื่องราวของพลังงานยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะเราจะไปติดตามเรื่องราวดีๆกันต่อค่ะ
ไปต่อกันด้วยอีกข่าวดีๆเพื่อสังคมและส่วนรวมนะคะ บี ไอ จี ผู้ผลิตออกซิเจนรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เดินหน้าพร้อมคู่ค้าผู้แทนจำหน่ายในเครือข่าย ร่วมสนับสนุนออกซิเจนทางการแพทย์ฟรี คุณปิยบุตรจารุเพ็ญกรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกอินดัสเทรียลแก๊สจำกัดหรือ บี ไอ จี เปิดเผยว่า บี ไอ จี ได้ร่วมมือกับคู่ค้าผู้แทนจำหน่ายในการเติมออกซิเจนทางการแพทย์โดยไม่มีค่าใช้จ่ายให้กับมูลนิธิหรืออาสาสมัครกู้ภัยต่างๆโดยสามารถนำถังออกซิเจนที่ได้มาตรฐานมอก.ออกซิเจนทางการแพทย์และอายุถังไม่เกินห้าปีหรือหากเป็นถังบรรจุที่เกินห้าปีก็ต้องผ่านการทดสอบภาชนะบรรจุตามมาตรฐานการทดสอบภาชนะบรรจุก๊าซและไม่เกินห้าปีโดยสามารถนำถังออกซิเจนเข้ารับการเติมออกซิเจนได้ฟรีได้ที่คู่ค้าผู้แทนจำหน่ายในเครือข่ายดังต่อไปนี้ บริษัท United Industrial Gas จำกัดโทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด เก้า บริษัทสาคร Industrial Gas จำกัดโทร ศูนย์ หก สอง หก เก้า ห้า หก ห้า สี่ ห้า และ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า แปด หก หก ห้า ห้า และบริษัทรังสิต Industrial Gas จำกัดโทร ศูนย์ สอง เก้า เก้า หก ศูนย์ แปด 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 อย่างไรก็ตาม บี ไอ จี เตรียมหารือกับคู่ค้าผู้แทนจำหน่ายในเขตพื้นที่ต่างๆเพิ่มขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับมูลนิธิหรืออาสาสมัครกู้ภัยต่างๆสามารถนำถังออกซิเจนตามเงื่อนไขดังกล่าวมาเติมบรรจุและนำส่งช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีความจำเป็นที่ต้องใช้ออกซิเจนทางการแพทย์ระหว่างรอเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล รวมถึงผู้ป่วยที่ดูแลตนเองที่บ้าน Home Isolation และยังได้กล่าวเพื่อเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพในการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และผ่านพ้นวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปพร้อมๆกันอีกด้วยค่ะ
ไปต่อกันด้วยเรื่องราวของแวดวงพลังงานที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันนะคะ
จี พี เอส ซี พร้อมเปิดโครงการ จี พี เอส ซี Young Social Innovator ปีที่ สี่ ปั้นเยาวชนทั่วประเทศ ส่งผลงานไอเดียเจ๋งชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และทุนการศึกษารวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาทได้แล้ว ตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ คุณวรวัฒน์พิทยาศิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน หรือ จี พี เอส ซี แกนนำนวัตกรรมธุรกิจไฟฟ้ากลุ่มปตท.เปิดเผยว่า จี พี เอส ซี ได้จัดโครงการประกวด จี พี เอส ซี Young Social Innovator สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อเนื่องเป็นปีที่ สี่ ภายใต้แนวคิด พลังงาน ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และทุนการศึกษารวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาท ทั้งนี้โครงการดังกล่าว เปิดให้นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และอาชีวศึกษา หรือปวช หรือเทียบเท่าจากทั่วประเทศ สามารถส่งโครงงานเข้าประกวดใน สาม หัวข้อได้แก่ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ที่มีแนวคิดในการนำวัสดุ หรือบรรจุภัณฑ์เพื่อการใช้งานที่สามารถช่วยอำนวยความสะดวก หรือการแก้ไขปัญหาที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ สอง สิ่งประดิษฐ์ต้องเป็นชิ้นงานเครื่องมือเครื่องจักรที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุนการผลิตและประหยัดเวลา และ สาม กระบวนการและการบริการที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการลดขั้นตอนการผลิตหรือการแปรรูปที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ซึ่งผลงานที่ได้รับการคัดเลือกและเข้ารอบการประกวดในครั้งนี้ จะได้รับทุนการสนับสนุนเพื่อพัฒนาผลงาน พร้อมคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อนำเป็นแนวทางในการต่อยอด การพัฒนาผลงานเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไป การจัดการแข่งขันในครั้งนี้เป็นหนึ่งในนโยบายความรับผิดชอบต่อสังคมขององค์กร ที่นำแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืนของโลก หรือ Sustainable Development Goals มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินธุรกิจที่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับสังคม และยังเป็นการสร้างโอกาสให้เยาวชนไทย ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ออกแบบนวัตกรรมการใช้พลังงาน โดยใช้องค์ความรู้ด้านต่างๆ มาพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ ผลิตภัณฑ์หรือกระบวนการ วิธีการในการเพิ่มประสิทธิภาพ เพื่อแก้ปัญหาสังคม เศรษฐกิจ ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม และมีโอกาสนำไปใช้ในพื้นที่ที่มีปัญหาได้จริงรวมถึงต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์หรือบริการในเชิงพาณิชย์ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เกิดนวัตกรรุ่นใหม่ ที่มีความเข้าใจในการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้นักเรียนนักศึกษาสถาบันการศึกษาที่สนใจ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ ตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook จี พี เอส ซี Young Social Innovator ตามลิงก์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ
ท่านผู้ชมคะข่าวสารสาระความรู้ความเคลื่อนไหวในแวดวงพลังงานติดตามกันได้ค่ะผ่านทางรายการพลังงานวันนี้นะคะและสำหรับท่านผู้ชมนะที่มีข่าวสารอยากฝากประชาสัมพันธ์อยากแนะนำติชมรายการนะคะก็สามารถติดตามกันได้ค่ะผ่านทางนะคะ Facebook Fanpage นะคะพลังงานวันนี้ติดตามชมรายการย้อนหลังก็ผ่านทาง YouTube นะคะแล้วก็สำหรับรายการของเราพลังงานวันนี้นะคะติดตามชมกันได้ค่ะทุกวันอาทิตย์ เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีช่องไทยรัฐทีวีค่ะกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ